ย่อข่าวธุรกิจต่างประเทศ by Business Today Today for Tomorrow Tesla ส่งมอบรถมากเป็นประวัติการณ์หลังหั่นราคากระตุ้นยอดขาย หัวเว่ยจับมือหุ้นส่วนร่วมผลิตรถยนต์ไฟฟ้า เงินเฟ้อปากีสถานสูงสุดรอบ ห้าสิบแปด ปี คนแย่งอาหารเหยียบกันตาย เงินฝากแบงก์พาณิชย์สหรัฐต่ำสุดรอบ แปด เดือนหลัง เอส วี บี ล้ม ทั่วโลกแห่ชมโวกฟิลิปปินส์ขึ้นปกสตรีช่างสักพื้นเมืองอายุมากสุด เทสลาส่งมอบรถมากเป็นประวัติการณ์หลังหั่นราคากระตุ้นยอดขาย เทสลาผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าชั้นนำรายงานการส่งมอบรถในช่วงไตรมาสแรก เทสลาผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าชั้นนำรายงานการส่งมอบรถยนต์ในช่วงไตรมาสแรกและจำนวนการผลิตที่สูงกว่าคาดหมายอันสะท้อนว่ากลยุทธ์หั่นราคาที่นำมาใช้ทั่วโลกสามารถกระตุ้นความสนใจผู้ซื้อ โดยไตรมาสแรกเทสลาส่งมอบรถทั่วโลก สี่แสนสองหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า คัน ซึ่งมากเป็นประวัติการณ์ทั้งยังสูงกว่าคาดหมายที่ สี่แสนสองหมื่นหนึ่งพัน คัน ส่วนการผลิตอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นแปดร้อยแปด คัน สูงกว่าคาดหมายที่ สี่แสนสามหมื่นสองพันห้าร้อย คัน ยอดขายรถโมเดล สาม และรถ เอส ยู วี โมเดล Y พุ่งขึ้นหลังจากลดราคาทั้งในสหรัฐและต่างแดน โดยกลยุทธ์หั่นราคาเริ่มขึ้นในจีนเมื่อกลางเดือนมกราคมทำให้ราคารถรุ่นโมเดล สาม ลดลงร้อยละ สิบสามจุดห้า ส่วนโมเดล Y ลดลงร้อยละ สิบ สำหรับราคาโมเดล สาม ในสหรัฐลดลงร้อยละ หกจุดสี่ และโมเดล Y ลดลงเกือบร้อยละ ยี่สิบ อีกทั้งสหรัฐยังลดหย่อนภาษีให้รถโมเดล Y ซึ่งยิ่งหนุนยอดขาย หัวเว่ยจับมือหุ้นส่วนร่วมผลิตรถยนต์ไฟฟ้า ริชาร์ดหยู ซี อี โอ ของหัวเว่ยสมาร์ทคาร์เปิดเผยว่าบริษัทหัวเว่ยเทคโนโลยีของจีนกำลังจับมือกับบรรดาผู้ผลิตรถยนต์ระดับตำนานอย่าง Chery Automobile บี เอ ไอ ซี Motor และอันฮุยเจียงหวย Automobile Group เพื่อร่วมกันพัฒนาและผลิตรถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์ไอโต้ หัวเว่ยมีแผนเข้าร่วมพัฒนาและผลิตรถยนต์หลายรุ่นไม่ว่าจะเป็น เอส ยู วี รถนั่งและรถอเนกประสงค์ โดยหัวเว่ยเป็นหุ้นส่วนกับ Seres Group เพื่อผลิตรถไอโต้อยู่แล้วก่อนหน้านี้ และเมื่อปีที่แล้ว Seres ขายรถไอโต้ไปได้ แปดหมื่น คัน โดยรถยนต์ดังกล่าวใช้ระบบปฏิบัติการ Harmony โอ เอส ของหัวเว่ย อีลิกซูประธานหัวเว่ยย้ำว่าบริษัทไม่ได้ผลิตรถเอง เพียงแค่ช่วยให้บรรดาผู้ผลิตรถยนต์ผลิตรถได้ดีขึ้น เงินเฟ้อปากีสถานสูงสุดรอบ ห้าสิบแปด ปี คนแย่งอาหารเหยียบกันตาย เงินเฟ้อในปากีสถานพุ่งอยู่ที่ระดับร้อยละ สามสิบห้าจุดเจ็ดสาม เมื่อเดือนมีนาคม เทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว นับเป็นเงินเฟ้อสูงสุดในรอบ ห้าสิบแปด ปี โดยปากีสถานแบกรับภาระหนี้จำนวนมาก และต้องปฏิรูปภาษี รวมถึงขึ้นค่าสาธารณูปโภคต่างๆ เพื่อให้เป็นไปตามเงื่อนไขในการได้รับเงินกู้ก้อนใหม่จำนวน หกพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์ เพื่อให้เป็นไปตามเงื่อนไขในการได้รับเงินกู้ก้อนใหม่จำนวน หกพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์ จากกองทุนการเงินระหว่างประเทศเพื่อหลีกเลี่ยงการผิดนัดชำระหนี้ อย่างไรก็ตามมาตรการต่างๆ ส่งผลให้เงินเฟ้อทะยานลิ่ว และเป็นชนวนให้เกิดวิกฤตอาหาร อันส่งผลกระทบอย่างหนักต่อผู้ยากไร้ โดยมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ยี่สิบ ราย นับจากเริ่มต้นเดือนรอมฎอน มีการเบียดเสียดเพื่อรับอาหารที่จุดแจกจ่ายอาหาร ปากีสถานยังเผชิญการขาดแคลนแป้งผลิตอาหาร จนการทะเลาะวิวาทเพื่อแย่งแป้งมีให้เห็นบ่อยขึ้น เงินฝากแบงก์พาณิชย์สหรัฐต่ำสุดรอบ แปด เดือนหลัง เอส วี บี ล้ม ธนาคารกลางสหรัฐเปิดเผยว่ายอดเงินฝากของธนาคารพาณิชย์ทั้งหมดลดลง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์ในสัปดาห์สิ้นสุดวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สู่ระดับต่ำสุดตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีที่แล้ว แต่น้อยกว่าการลดลงที่มากเป็นประวัติการณ์ถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อย ล้านดอลลาร์ในสัปดาห์แรก หลังมีการล่มสลายของ เอส วี บี และ Signature Bank นอกจากนั้นยอดเงินกู้ฝากโดยรวมยังต่ำกว่าระดับสูงเป็นประวัติการณ์ของเดือนเมษายนปีที่แล้วอยู่เกือบ แปดแสนหกหมื่น ล้านดอลลาร์ ทั้งนี้เงินฝากของธนาคารขนาดเล็กเพิ่มขึ้นเป็น ห้าจุดสามแปดหก ล้านล้านดอลลาร์ในสัปดาห์ที่สิ้นสุดวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ขณะเงินฝากของธนาคารใหญ่สุด ยี่สิบห้า แห่งลดลงเหลือ สิบจุดหกห้า ล้านล้านดอลลาร์ ทั่วโลกชมโวกฟิลิปปินส์ขึ้นปกสตรีช่างสักพื้นเมืองอายุมากสุด ทั่วโลกแห่ชมนิตยสารโวกฟิลิปปินส์เลือกช่างสักพื้นเมืองทางตอนเหนือของประเทศวัย หนึ่งร้อยหก ปี ชื่ออาโปหวังออต ขึ้นปกฉบับล่าสุด นับเป็นบุคคลที่อายุมากสุดในประวัติศาสตร์ของโวกที่ได้ขึ้นปกนิตยสาร โดยมีคนเข้าไปกดไลค์เกิน สองแสนห้าหมื่น ครั้งบนอินสตาแกรม อาโปหวังออตได้รับการกล่าวขานว่าเป็นช่างสักด้วยวิธีดั้งเดิมของท้องถิ่นที่มีอายุมากที่สุด นับถึงขณะนี้อาโปหวังออตออกแบบรอยสักให้นักท่องเที่ยวนับพันคน หัวหน้าบรรณาธิการนิตยสารโวกฟิลิปปินส์เปิดเผยว่าอาโปหวังออตสมควรขึ้นปกฉบับความงาม Beauty Issue เพราะเป็นตัวแทนความงามในอุดมคติของวัฒนธรรมฟิลิปปินส์